เรื่องเล่าผี ตอน น้าหนูเขาเลี้ยงผี เรื่องราวที่พี่น้องกำลังจะได้ฟังกันต่อไปนี้ เป็นเรื่องลี้ลับที่อาจารย์โจ้เคยได้รับฟังมาจากลูกศิษย์คนหนึ่งครับ โดยอาจารย์โจ้ได้เขียนมาเล่าว่า ไม่ว่าใครก็คงเคยทำของหายกันมาบ้างแล้ว ซึ่งมันอาจจะเกิดจากการหลงลืม ความสะเพร่า หรือโดนคนอื่นขโมยไป แต่ปรากฏการณ์ของหายในเรื่องนี้ มันฟังดูค่อนข้างแปลกออกไปครับ จิเธอเป็นลูกศิษย์ของผมเมื่อหลายปีมาแล้ว และวันครูที่ผ่านมานี้ จิได้โทรมาอวยพรผมทำให้ผมหวนนึกไปถึงเรื่องแปลกลี้ลับที่เคยเกิดขึ้นกับเธอได้ คือจิเธอเป็นลูกคนจีน พ่อแม่มีอาชีพค้าขาย จิเป็นเด็กที่นิสัยดี ขยันหมั่นเพียร ฝีมือในงานศิลปะของเธอนั้นอยู่ในขั้นดีมาก ผมเองก็คิดในใจว่าเด็กคนนี้อนาคตไกลแน่นอน บ้านของจิเป็นห้องแถวสองคูหา ตั้งอยู่ในย่านค้าขายที่ดีมากแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ที่บ้านของเธอนั้นอยู่กันหลายคน ซึ่งในบ้านหลังนั้นจะมีทั้งครอบครัวของจิและครอบครัวของน้าที่อยู่ด้วยกัน ตรงบริเวณชั้นล่าง เขาจะขายอุปกรณ์การช่างจำพวกค้อน คีม เลื่อย หรือตะปูอะไรพวกนั้น ชั้นที่สองก็เป็นที่อยู่ของน้าและสามี ส่วนชั้นสามนั้นเป็นที่อยู่ของครอบครัวจิ ซึ่งมีพ่อ แม่ จิ และน้องสาว ซึ่งทุกอย่างก็ดำเนินไปในแบบที่มันควรจะเป็น ครอบครัวมีฐานะร่ำรวย ส่วนผลการเรียนทางด้านศิลปะของจินั้นก็ดีมาก และยังมีแนวโน้มว่าจะได้เกียรตินิยมอีกด้วย จนกระทั่งช่วงต้นปี3การเรียนของเธอได้ตกต่ำลงอย่างเห็นได้ชัด งานก็ไม่ส่ง หรือถ้าส่งก็ส่งไม่ครบ ที่ส่งก็เหมือนเขี่ยๆมา เธอผิดไปจากเดิมมาก พอผมถามเพื่อนๆของเธอ พวกเขาก็บอกว่า อาจารย์ไปถามเธอเองดีกว่า ซึ่งทุกคนก็พูดแบบนี้เหมือนกันหมด จากประสบการณ์ของผมที่ผ่านมา จะพบว่าเด็กที่เคยเรียนดี แล้วจู่ๆการเรียนกลับตกต่ำลง ก็มักจะเกิดจากปัญหาจำพวกเรื่องในครอบครัว เรื่องของความรักที่สมหวังและผิดหวัง หรือไม่ก็เกิดจากอาการเจ็บป่วย แต่นี่จิเธอก็ดูแข็งแรงดี เพียงแค่ใบหน้าและแววตาของเธอนั้น มันดูหม่นหมอง และเหมือนว่ามีเรื่องกังวลบางอย่างอยู่ในใจ ผมเลยได้ปรึกษากับอาจารย์ที่เป็นน้องๆในสาขา ก็ตกลงกันว่าจะเรียกเจ้าตัวเข้ามาคุย เพื่อที่จะช่วยกันหาทางออก ตอนเที่ยงของวันนั้น หลังจากที่สอนเสร็จแล้ว ผมได้ให้เพื่อนของจิไปตามเธอมาพบที่ห้องพักครู ผ่านไปครู่หนึ่ง จิก็เดินเข้ามาหาผมและอาจารย์อีกท่านหนึ่ง แล้วผมก็ได้พูดขึ้นมาก่อนว่า นี่จิราภา เธอคงพอรู้นะ ว่าครูเรียกเธอมาพบเรื่องอะไร ซึ่งจิก็พยักหน้ารับแบบช้าๆ ผมเลยพูดต่ออีกว่า การเรียนของเธอตกลงไปมาก อีกอย่างงานเธอก็ส่งไม่ครบ ถ้าให้ครูเดานะ ไม่เรื่องปัญหาทางบ้าน ก็ปัญหาส่วนตัวนั่นแหละ ใช่ไหม เธอเล่าให้ครูฟังได้นะ เราจะได้ช่วยกันแก้ปัญหา แล้วจิก็ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ แล้วยอมเอ่ยปากขึ้นมาว่า ปัญหามันเกิดจากน้าของหนู หนูเล่าไป อาจารย์ก็คงไม่เชื่อ และหาว่าหนูโกหกอีกนั่นแหละ แล้วมันเรื่องอะไรล่ะ น้าเธอเล่นการพนัน แล้วมีหนี้ให้ทางบ้านใช้เหรอ ถึงหนูเล่าไป อาจารย์ก็ไม่เชื่อหรอกค่ะ เอาน่า เล่ามาเถอะ ครูน่ะ ผ่านประสบการณ์มาเยอะ เดี๋ยวครูตัดสินเอง แล้วจิราภาก็พูดออกมาอย่างแผ่วเบาว่า คือ น้าหนูเขาเลี้ยงผี ผมกับอาจารย์อีกคน พอได้ฟังอย่างนั้นก็แทบตกเก้าอี้ คือถ้ามันเป็นเรื่องจริง ก็คงน่ากลัวไม่น้อย แต่ถ้าเป็นเพียงคำแก้ตัว ก็คงเป็นสิ่งที่ฟังดูงมงาย ชนิดที่ผมไม่เคยคิดว่าจะได้ยิน แต่ในสถานการณ์แบบนี้ พวกเราเลยวางสีหน้าเรียบเฉย ไม่ยิ้มไม่หัวเราะ ปล่อยให้จิเล่าเรื่องของเธอต่อไป จิเล่าว่า ที่บ้านเธอเป็นร้านขายอุปกรณ์การช่าง พ่อ แม่ และน้า ก็ช่วยกันทำมาค้าขาย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของการขายของ ที่บางวันคนก็แน่นร้าน บางวันคนน้อย พ่อกับแม่นั้นชินแล้ว แต่น้าไม่ชิน เขาอยากขายได้เยอะๆ อีกทั้งยังได้ข่าวว่าพักนี้น้าเขาเอาเงินไปลงทุนกับธุรกิจบางอย่าง น้าก็เลยอยากได้เงินเอาไปลงทุนมากๆ และก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ ว่าลูกค้าร้านหนูนั้นจะเป็นผู้ชายเสียส่วนใหญ่ เพราะพวกเขาทำงานเป็นช่างฝีมือ แล้วน้าของหนูก็เป็นคนช่างพูดช่างคุย จนทำให้มีลูกค้าบางส่วนที่เขาเป็นขาประจำ แล้วมันมีอยู่วันหนึ่ง น้าของหนูได้พูดหยอกเย้ากับช่างขาประจำ ทำนองว่าอยากรวยเร็วๆ ช่างไม้คนนั้นที่เขามีพื้นเพเป็นคนอีสานใต้ ก็บอกเล่นๆกับน้าว่า ถ้าอยากรวยเร็วต้องเลี้ยงผีเด็กเพราะมันจะคุมง่ายหน่อย ถ้าเป็นคนอื่นเขาคงไม่ยุ่งกับเรื่องของผีสาง แต่ไม่คิดเลยว่าความโลภจะทำให้น้าเกิดหน้ามืดตามัวถึงขนาดให้ลุงที่เป็นช่างไม้พาไปพบอาจารย์เขมรที่แถวแถวเมืองนนท์และจะต้องทำพิธีหลายอย่างหมดเงินไปเป็นหมื่นๆอีกทั้งยังมีข้อปฏิบัติและข้อห้ามอีกหลายอย่าง แต่น้าแกก็ยอมทำตามอย่างไร้ข้อกังขา แล้วน้าก็ได้นำของสิ่งหนึ่งเข้ามาในบ้านอย่างเงียบๆมันเป็นตุ๊กตาเด็กที่ปั้นขึ้นมาหยาบๆเสื้อผ้าก็ลงสีฉูดฉาด ตัวตุ๊กตานั้นทาด้วยสีชมพูปากแดงตาดำดูแล้วก็ชวนสยองอย่างน่าประหลาด คนในบ้านก็ไม่มีใครว่าอะไรก็คิดว่าแกชอบของแกนั่นแหละไม่คิดว่ามันจะเป็นผีสางนางไม้ที่จะมาทำอันตรายกับใครได้ แต่ทุกคนกลับคิดผิดเพราะท่ามกลางความสงบราบรื่นนั้นความสยองบางอย่างมันได้ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆจีเองไม่รู้เลยว่าเธอตกเป็นเป้าหมายของสิ่งเร้นลับดังกล่าว และสิ่งที่ดึงดูดเรื่องไม่ดีให้เข้ามาหาตัวเธอคืออุปกรณ์การเรียนศิลปะของเธอเอง และแล้ววันหนึ่งขณะที่กำลังทำงานเพื่อส่งอาจารย์อยู่นั้นเธอก็เริ่มหาเครื่องมือไม่เจอ ทั้งๆที่ไม่มีใครเข้าไปยุ่งกับของของเธอเลย แต่มันแปลกที่พอผ่านไปวันสองวันเครื่องมือที่เคยหาไม่เจอมันกลับมาวางอยู่ตรงที่เดิม ตอนแรกจีก็คิดว่ามันคงเป็นเพราะความตาฝาดหรือเธออาจจะหลงลืมไปเองแต่มันก็เริ่มเกิดขึ้นบ่อย ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้มันก็ทำให้ผลงานของเธอเริ่มออกมาไม่ดีอย่างที่คิด จิเลยเริ่มคิดหาสาเหตุของความผิดปกติที่เกิดขึ้นในบ้าน ก็เริ่มมีปากเสียงกับน้องสาวของเธอเองซึ่งน้องก็ปฏิเสธว่าไม่ได้แกล้งไม่ได้เอาอะไรไปทั้งนั้น ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เธอกับน้องถึงกับโกรธเคืองกันอยู่พักหนึ่งเลยล่ะ จนในที่สุดมันก็ลามไปถึงผลการเรียนเพราะบางทีเธอทำชิ้นงานเสร็จแล้วและเตรียมที่จะเอาไปส่งอาจารย์แต่มันกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอยค้นหาจนแทบจะรื้อบ้านแต่ก็หาไม่เจอ จนบางทีจีกับน้องเริ่มมีปากเสียงกันจนแม่ต้องขึ้นมาห้าม จากเหตุการณ์เหล่านี้มันเลยทำให้ชิ้นงานของเธอเริ่มไม่มีส่ง บางงานเธอต้องทำแบบเร่งรีบทำให้คุณภาพของชิ้นงานนั้นแย่ลงเรื่อยๆจนอาจารย์เริ่มบ่น ซึ่งจีเองเธอก็กลุ้มใจมาก จนกระทั่งวันหนึ่ง แม่ได้เข้ามาถามเธอและน้อง ว่าทำไมชอบลงไปเอาของที่ชั้นล่างตอนดึกๆ และของที่จัดเตรียมไว้ขาย มันก็ย้ายที่จนหาไม่เจอ จิกับน้องต่างก็งงกันทั้งคู่ เพราะตอนกลางคืนนั้นไม่มีใครได้ลงไปเอาอะไรที่ชั้นล่างเลย ครอบครัวของจิก็ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความไม่ปกติกันไปเรื่อยๆ แล้วจากนั้นมันก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น คือบางคืนจะมีเสียงคนวิ่งตอนดึกๆ บ้างก็มีเสียงเด็กหัวเราะ จะว่าเป็นเสียงที่มาจากห้องแถวติดๆกัน มันก็ไม่น่าจะใช่ เพราะละแวกนี้ไม่มีเด็ก บางทีก็เห็นเงาคนที่วูบผ่านหน้าไปอย่างรวดเร็ว ลูกค้าบางรายเขาก็เห็นเด็กวิ่งอยู่ในร้าน ทำให้คนทางบ้านต่างพากันหวาดกลัว ก็มีแต่น้าคนเดียวเท่านั้นที่แกปิดปากเงียบ เหมือนว่าจะรู้อะไรบางอย่างที่คนในบ้านไม่รู้ จนกระทั่งวันหนึ่ง จิได้นั่งทำรายงานค่อนข้างดึก ก่อนนอนก็เลยไปอาบน้ำ ซึ่งขณะที่กำลังอาบน้ำอยู่เพลินๆ จู่ๆมันก็มีเสียงเคาะที่ประตูห้องน้ำ จิก็คิดว่าน้องคงปวดท้อง เลยตะโกนตอบไปว่า เดี๋ยวเดี๋ยวอาบเสร็จแล้ว พอพูดจบก็เปิดประตูออกไป แล้วสิ่งที่เห็นก็ทำให้จิแทบช็อก เพราะที่เห็นยืนอยู่นั้น มันไม่ใช่น้องสาว แต่มันเป็นเด็กที่ตัวขาวจั๊วะ ปากแดง และเกล้ามวยผมไว้บนหัว จิเลยร้องกรีดออกมาสุดเสียง ทำให้น้องสาวรีบวิ่งออกมาดู ซึ่งก็ยังทันเห็นผีเด็กตนนั้นมันยืนอยู่ ก่อนจะรีบวิ่งลงบันไดหายไป คืนนั้นทุกคนในบ้านได้ลงมาคุยกันที่หน้าร้าน พ่อของจิเริ่มแน่ใจแล้วว่า สิ่งที่ก่อกวนพวกเขามาตลอด มันคือสิ่งที่น้านำเข้ามาบ้าน พ่อของจิเลยคาดคั้นเอากับน้า ซึ่งตอนแรกน้าไม่ยอมพูด แต่ต่อมาน้าก็เริ่มยอมรับว่าเขาเอาผีเข้ามาเลี้ยงในบ้านจริงๆ ซึ่งอาจารย์เขมรได้กำชับว่า ให้หาข้าวหาปลาให้ผีกินทุกมื้อ ตอนแรกน้าก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด แต่ตอนหลังบางทีก็เกิดลืม และสิ่งที่อาจารย์เขมรได้บอกไว้อีกอย่าง คือให้ซื้อของเล่นมาให้ผีเด็กด้วย แต่น้าก็ไม่ได้ซื้อ ผีเด็กก็เลยมาเล่นข้าวของของจิ พอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ผมก็พูดแทรกขึ้นมาว่า แล้วตอนนี้ล่ะ เป็นยังไงบ้าง จิก็บอกว่า ตอนนี้ทางบ้านได้ปิดร้านชั่วคราว แล้วมาค้างที่บ้านลุง พ่อกับน้ากำลังหาตัวช่างไม้ เพื่อตามตัวให้เขามาเอาตุ๊กตาไปคืนอาจารย์เขมร แต่ก็หาตัวช่างไม้คนนั้นค่อนข้างยาก เพราะได้ข่าวมาว่าเขาได้ย้ายไปทำงานที่ไซต์งานอื่นเสียแล้ว พอผมได้ฟังเรื่องที่จิเล่า ในใจลึกๆผมก็เชื่อเธอ และภาวนาขอให้เธอผ่านพ้นจากเรื่องร้ายๆนี้ไปให้ได้ แล้วต่อมาอีกสัปดาห์หนึ่ง จิก็มาหาผม เธอบอกว่าหาตัวช่างไม้เจอแล้ว และได้เอาตุ๊กตาไปคืนอาจารย์เขมรแล้วล่ะ แต่เธอก็ยังหวาดผวาอยู่ ซึ่งนับตั้งแต่ที่เธอเรียนจบ ผมก็ไม่ได้เจอเธอมานานหลายปีแล้วล่ะ จนล่าสุดก็ได้มารู้ว่าตอนนี้ เธอได้ปลูกบ้านอยู่เองแล้วล่ะ เธอบอกว่าเข็ดแล้วกับเรื่องลี้ลับอาถรรพ์แบบนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ขอขอบคุณเรื่องราวหลอนๆจากอาจารย์โจ้ด้วยนะครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ